สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับได้เวลาที่จะบันทึกเรื่องราวของความเป็นไทยพร้อมๆกันแล้วครับนี่คือรายการคุณพระช่วยนะครับรายการศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงเต็มรูปแบบนะครับวันนี้อยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับคุณเท่งคุณทอดครับต้นไม้ทั้งต้นนะครับต้นเล็กต้นใหญ่นะครับที่เราเห็นกันมันมีกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะแยะมากมายนะครับต้นไม้ยืนต้นได้ทั้งลำต้นนะครับอยู่ได้ด้วยอะไร
ครับ มนุษย์ไม่ตัดครับผม
อันนี้ก็มีเหตุผลไม่ตัด
การเพาะการดูแล
แต่ถ้าหลักความเป็นจริงคืออยู่ด้วยรากฝอยรากแก้ว
โอ้โหถูกต้องเลย
ผมฉลาดนะคุณธง แต่มนุษย์อย่าไปทำลายนะครับผมครับ
ครับผมคือเราจะเปรียบเทียบว่ากว่าที่จะมาเป็นสยามประเทศได้กว่าที่จะมาเป็นประเทศไทยเท่าทุกวันนี้ คุณว่าเรายืนหยัดอยู่บนความเป็นเอกราชคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมาด้วยอะไรได้บ้าง
ผมว่าชัดเจนเลยครับนี่ฮะการสวัสดี
อันนี้ก็วัฒนธรรมไทย
มีภาษาเป็นของตนเอง
สิ่งหนึ่งที่ชาวต่างชาติเห็นน่าจะเป็นวัดวาอารามไหมทอด
แต่ผมว่าความเป็นไทยไม่มียอยักษ์หมายถึงว่าความอิสระ
อิสระ
แล้วก็การที่เป็นผู้รับ
ครับ
ความคิดแรกของคนอเมริกันบางครั้งคือว่าเดี๋ยวทำให้ดู แต่คนไทยบ่อยครั้งเห็นว่ามีอะไรว่ามา
ว่ามาเลยครับอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับรากแห่งความเป็นไทยในอดีตที่วันนี้นะครับได้ยืนต้นแผ่กิ่งก้านสาขามาจนถึงทุกวันนี้และที่พิเศษที่สุดนะครับวันนี้คุณพระช่วยนะครับจะเล่าเรื่องราวของรากไทยผ่านภาพถ่ายภาพนั้นนะครับมีอะไรที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นบ้าง
ครับ
สื่ออะไรให้เราได้ขบคิดกันได้บ้างนะครับคุณพระเชี่ยววันนี้นะครับท่านแรกนะครับเป็นศิลปินถ่ายภาพท่านเป็นหนึ่งในทีมช่างภาพที่ร่วมบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของชาวไทย ในงานเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โบกพระหัตถ์
โบกพระหัตถ์โอ้โหลุกเลย
โอ้
ภาพนั้นยังอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนไทยนะครับโอ้โหนั้นทั่วโลกได้เห็นนะครับท่านนี้แหละครับจะมาพูดคุยกับเรานะครับคุณสมศักดิ์พัฒนพิทูลนะครับ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งครับสำคัญทีเดียวครับท่านเป็นกวีซีไรต์ผู้ที่มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยและเอเชียอาคเนย์เป็นผู้จัดทำหนังสือเรื่องราวของประเทศไทยมิวเซียมสยามคุณจิรนันท์พิษปรีชาครับเชิญครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
โอ้โห
วันนี้ต้องขอบคุณอย่างมากนะครับเรียนถามท่านอาจารย์สมศักดิ์นี้นะครับว่าเป็นหนึ่งในทีมนะครับที่ได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
อันหนึ่งซึ่งผมถือว่าโชคดีนะที่ได้เกิดเป็นคนไทย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ คือมีองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่รักของทุกคน
ครับ
แล้วผมก็ได้มีโอกาสนะฮะได้เข้าไปบันทึกภาพครั้งนั้นเนี่ยแน่นอนเป็นสิ่งที่ปลาบปลื้ม
ครับ
นะเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
ครับผมก็คงจะได้เห็นผลงานนะครับของทีมท่านอาจารย์สมศักดิ์แล้วนะครับผมทีนี้ไปที่
ครับ ครับครับ
อาจารย์จิรนันท์นะครับถ้าเราจะถามหารากของความเป็นไทยนะครับเราจะเริ่มต้นตรงไหนดีครับ
ตัวดิฉันเองนะคะคิดว่า รากที่อยู่ใต้ดินที่บางครั้งเราก็มองไม่เห็นเนี่ยนะได้ทำการซึมซับศิลปวัฒนธรรมประเพณีสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตศรัทธาความเชื่อทุกๆอย่าง
ครับ
ที่ปรากฏอยู่ ในแผ่นดินนี้เนี่ยโดยที่ก่อนจะมาสู่ความเป็นไทยเนี่ยอาจจะเป็นจีนเป็นเขมรเป็นมอญเป็นลาวอะไรมานะแต่ผ่านการสังเคราะห์ไงคะการสังเคราะห์ทางวัฒนธรรมก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ เอ๊ะพูดนี่ทำให้เห็นภาพนะอาจารย์จิรนันท์ครับถ้ารากที่เราผ่านการสังเคราะห์เพื่อยึดเหนี่ยวความแข็งแรงของต้นนี้ไว้
ค่ะ
กิ่งก้านสาขา ดอกใบอาจจะมีร่วงไปได้แต่ลำต้นรากก็ยังอยู่อย่างนั้นป่ะฮะ
ใช่แล้วภาพต้นไม้เนี่ยนะมันสะท้อนวัฒนธรรมหรือว่าประวัติศาสตร์ได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการแตกแขนงแตกสาขาต่อไป
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมภาพประกอบนะครับที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวของความเป็นไทยมากขึ้นนะครับเอาละครับเชิญเลยครับ เราจะเรียนรู้เรื่องความเป็นไทยพร้อมกับภาพถ่ายของอาจารย์สมศักดิ์นะครับแล้วให้ท่านอาจารย์จิรนันท์นะครับได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยให้เราได้ฟังกันคงจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับเราเริ่มจากภาพแรกนะครับเชิญครับโอ้โห ภาพนี้ชื่อว่าอะไรครับท่านอาจารย์สมศักดิ์ครับ
ครับ ย้อนรอยครับ
ย้อนรอย
ครับ
โอ้โหนี่ที่ไหนครับ
ที่บริเวณวัดพระศรีสันเพชรนะฮะที่จังหวัดอยุธยาครับ
อยุธยา
ครับคือรูปนี้จริงๆแล้วตอนที่ผมถ่ายเนี่ยคือเราก็คือคิดว่าเนี่ยผมกำลังอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
นะได้มีโอกาสได้ไปยืนอยู่ที่อยุธยาคือผมสมมุติตัวเองว่าเรายืนอยู่ปัจจุบันเรากำลังมองย้อนกลับไป
กันในอดีต
ในอดีตนะตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นอุโมงค์แห่งเวลาที่เรากำลังมองย้อนกลับเข้าไป
ครับผม โอ
ค่ะ
นะครับ
้
เราพูดถึงรากแล้วก็ลำต้นของความเป็นไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
เริ่มด้วยภาพเจดีย์โดยเฉพาะบริเวณองค์เจดีย์ศรีสันเพชรเนี่ยก็เรียกว่าถูกต้องเลยค่ะเพราะอันนั้นคือหัวใจของอยุธยาอันนี้ก็เป็นการสะท้อนว่าการสร้างวังกับวัดนี่นะคะจะต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าในด้านหนึ่งก็เป็นศูนย์การปกครองศูนย์กลางแห่งอำนาจอีกด้านหนึ่งต้องมี
ครับ ครับ
คุณธรรมค้ำจุนอำนาจนั้นแล้วก็ถูกถ่ายทอดออกมาในแง่ของสถาปัตยศิลป์ที่ดูปุ๊บก็รู้เลยว่าไทย
ครับ
ค่ะ
เอาละครับโอ้โหภาพนี้เชิญครับ
ครับคือภาพนี้เนี่ยชื่อว่าศรัทธานะฮะ
ครับ
คือในขณะที่ผมเดินไปเนี่ยนี่อยู่วัดอยู่ข้างๆวัดมหาธาตุ
ครับ
นะครับก็บังเอิญเห็นต้นไม้ซึ่งในขณะที่นี่คือความงอกงามความเจริญนะครับความดีโดยที่มีศรัทธาเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลาง
เหมือนกับธรรมชาติไม่ได้จัดฉากไว้เลยนะฮะ
ครับ
ครับ
นะ
เชื่อไหมคะว่าคนไทยเราไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเท่านั้น
ครับ
เรามีความเชื่อเรื่องผี
พราหมณ์มีไหม
พราหมณ์เข้ามาสอดแทรกอยู่ด้วยเยอะมากโดยเฉพาะในแง่ที่เป็นพิธีกรรมประจำวันเนี่ยอย่างผีเรือนผีป่า
พิธีกรรม
ผีน้ำหรือว่าพระแม่คงคาพระแม่ธรณีอะไรพวกนี้
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา
ใช่นั่นอ่ะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับผีทั้งนั้นศาสนาพุทธไม่ได้สอนไว้เวลาตั้งศาลพระภูมิคือเห็นศาลพระภูมิแล้วอดนึกถึงไม่ได้เราก็จะมีครบสูตรแล้วนะคะ
ครับ
เริ่มมาจากความเชื่อเรื่องผีเรือน
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องถ้าบ้านใหญ่ๆเนี่ยต้องเชิญพราหมณ์มาทำพิธีนะคะ
ครับ
แล้วก็มีพระสวด
มีพระสวดนะฮะ
ครบเลยค่ะ
มงคลฝรั่งมีไหมทอด
โอ้มี
มีเล็ก
ในศาสนาคริสต์ในแคทอลิกเรียกว่า tabernacle และเชื่อว่าเป็นที่อาศัยของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า
เอาละครับอันนี้ก็ได้ความเป็นไทยอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะความเชื่อนะครับเรื่องภูตผีปีศาจนะครับศรัทธาต่อสถานที่ก็ให้รู้สึกว่าสัมผัสอะไรได้บางอย่างเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะครับผมเอาละครับมาดูภาพที่3ครับนี่ก็ความเป็นไทยนะฮะความเชื่อความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับภาพนี้ครับชื่อภาพว่า
รากไทยครับ
รากไทย
ครับ
โอ้โห
ซึ่งในความหมายของผมก็คือราก แล้วก็เป็นฐาน นะครับซึ่งทั้งหมดตรงนี้เอง
ตีความออกเป็นคำได้เลย
ใช่ครับ
ราก
กับฐานเจดีย์
ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เองเนี่ยก็คือเป็นรากไทยนั่นเอง
รากฐานนะครับ
รากเยอะแยะไปหมดเลยคุณธงทราบไหมว่าผู้คนในอยุธยา นานาชาติเหลือเกินอินเตอร์มากเลยนะมีทั้งแขกฝรั่งจีนจามญี่ปุ่น
มาก
รีซหรือกรีกเนี่ยนะเจ้าพระยาวิชาเยนเป็นผู้มีอำนาจในแผ่นดินยุคหนึ่งสมัยพระนารายณ์เพราะฉะนั้นการผสมผสานทางวัฒนธรรมเนี่ยย่อมต้องเกิดขึ้นนะคะทองหยิบฝอยทอง อันนั้นเป็นขนมหวานของโปรตุเกสนะคะคนที่นำมาเผยแพร่ชื่อเท้าทองกีบม้า ชื่อจริงคือมารีกีมา รากไทยเนี่ยนะเกิดจากการเก็บเล็กผสมน้อยนี่พูดด้วยความภูมิใจเลยอันนี้แหละที่ทำให้มีการปรับปรุงแปลงรูปออกมาตลอดเวลามันไม่ตายไงคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะแบ่งว่านี่ไทยแท้นะนี่ไม่ใช่ออกไปมันไม่ถูก ผิดไปจากสิ่งที่อยุธยาเคยเป็นเลยเพราะภาพนี้จะสื่อได้ดีมากเลย
ในการหล่อหลอมเอาคนนู้นคนนี้มาหน่อยผมว่าเก่งมาก
คนไทยเป็นทูต
โอ้โห การวางรากฐานนะครับแหมภาพนี้
ครับ
ถ้าดูกันเผินๆนี่ก็เอ๊ะมีสถูปเจดีย์มีรากของต้นไม้ก็เท่านั้นเองแต่พอใส่ความเป็นไทยนึกถึงย้อนกลับมาในอดีตนี่
ครับ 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 ก็อาจจะ ครับ
ชัดเจนทีเดียวโอ้โหไล่เรียงมาชัดเจนนะฮะ
ครับครับ
ภาพแรกภาพ2และภาพที่3นะครับผมเอาละครับถัดมาครับ
ครับ ครับ
รูปสุดท้ายครับภาพนี้ชื่อว่า
ก่อกำเนิดครับครับเราดูปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอ๋อนี่คือก้อนหินแน่นอนเพียงแต่ว่าอันนึงที่ผมทิ้งไว้นิดหน่อยก็คือตรงนี้
นะฮะ
นะฮะก็คือเป็นรูปต้นไม้เล็กๆนะฮะถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมายเลยเนี่ยรายล้อมเต็มไปหมดนะครับถ้าเรามีรากที่มั่นคงมีเมล็ดมีสิ่งที่สามารถจะสืบต่อไปได้ นะครับ
เอาละครับภาพนี้นะครับท่านอาจารย์จิรนันท์จะบรรยายเป็นบทกวีนะครับผม
ใช่ เรื่องอาราม งามละออ ทอทิพย์ศิลป์โบราณราชธานิน ถิ่นสถาน วัดวัง ตั้งสง่า แนวปราการ ย้อนภาพอดีตการ บันดาลใจ ประเพณี วัฒนธรรม ปลูกสำนึก งามล้ำ เงาลึก ผลึกใส ส่องค่า ความหมาย สื่อสายใย รากไทย เลิศพิสุทธิ์ อยุธยา ขอบคุณค่ะ
สรุปได้เห็นภาพนะครับเรื่องราวทั้งหมดของความเป็นไทยรากที่คอยยืนหยัดให้เราดำรงความเป็นไทยไว้ได้ตัวเราเองนับเป็นรากฐานเป็นอนาคตนะฮะ
ครับ
ของรากไทยตรงนี้ได้ด้วยเราเป็นปัจจุบันในวันนี้แต่วันข้างหน้าเราก็จะเป็นอดีตแล้ว
ครับ
ผมอยากจะขอเยาวชนที่ดูรายการอยู่ว่า
ครับ
ขอแลกวันเดียว แทนที่จะไปห้างหรือไปสักที่หนึ่ง ไปที่อยุธยาฟรี แล้วไปรู้จักกับญาติที่รออยู่ในวิญญาณต่างๆ ที่นู่นเนาะ
ครับ
ไปรู้จักเหรอครับ
เอาละครับวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับอาจารย์สมศักดิ์พัฒนพิทูลนะครับอาจารย์จิรนันท์พิษปีชานะครับกราบขอบคุณอย่างมากครับขอบคุณมากครับช่วงหน้าครับเราจะได้ซาบซึ้งกับบทเพลงรากไทยนะครับเป็นบทเพลงแห่งการทำรงไว้ซึ่งรากแห่งความเป็นไทยนะครับแล้วก็บรรเลงโดยลูกหลานไทยนะครับที่มีชัยในการประชันขับร้องโดยนักร้องจากรายการชิงช้าสวรรค์โอ้โหนี่เราก็รวมเอานะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
ลูกหลานไทยมาช่วยกันสร้างรากให้แข็งแรงนะครับเพื่อเป็นการเชิดชูรากแห่งความเป็นปึกแผ่นรากนี้เอาไว้ให้นานเท่านานในช่วงของคุณพระโชว์ไม่อยากให้พลาดครับ